สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามจัดไปอย่าให้เสียนะครับมีด้วยกันสามช่องทางนะครับช่อง จี เอ็ม แกมมี่มวยดีวิถีไทยแล้วก็ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณแล้วก็ปิดท้ายด้วยช่องอมรินทร์สามสิบสี่นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง แอดไลน์มาที่ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับไม่เสียเวลานะครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยดีวิถีไทยกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสวัสดีสิทธิพิทักษ์ชัยครับวันนี้เจอทางด้านแมกนัมโตโยต้าระยองชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่กับหนึ่งร้อยห้า ครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแมกนัมโตโยต้าระยองครับได้หนึ่งปอนด์นี้มีปัญหาแน่นอนครับแมกนัมโตโยต้าระยองนี่เป็นเด็กสร้างของเสียนงโตโยต้าระยองชกร้อยห้าปอนด์นี่คือพิกัดของเขาเลยอาวุธหนักอาวุธแรง ลุ้นนับลุ้นน็อกเช็คบิลได้ตลอดครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านแมกนัมโตโยต้าระยองนะครับส่วนคู่ที่สองในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูหรือเจ้าพรพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคนเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านกำชัยสพงษ์อมรหรือกำชัย ข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับค่ายใหม่นะครับมาแรงข้าวหอมมะลิชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกำชัยสพงษ์อมรหรือกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับฝีมือดีฝีมือจัดจ้านนอกได้ในมีวันนี้ดีกว่าวันนี้มาเกิดแน่นอนครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านกำชัยสพงษ์อมรหรือกำชัยข้าวหอมมะลิตากล้วยไม้นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ววันนี้เจอทางด้านงาเทาปวราลักษ์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยเจ้าบ้านครับเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้ว นักชกจากลพบุรี วันนี้เข่าในดีเข่าในเหนียวแน่นได้ลอยกว่าสูงยาวใหญ่วันนี้มาดีซ้อมดีของตีวันนี้ครบเครื่องเอาอยู่ครับคู่ที่สามในรายการออกไปที่ทางด้านเพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับส่วนคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่สุดท้ายถ่ายทอดสดประจำวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองเจอทางด้านพงศิริสิทธิ์คุณมะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมให้ รองไปที่ทางด้านพงศิริสิทธิ์คุณมะ มวยของเสี่ยตุ๊กสิทธิ์คุณมะซ้อมที่จังหวัดระยองนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือดีนอกได้ในมีวันนี้ยืนระยะมั่นคงกว่าครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกไปที่ทางด้าน พงศิริสิทธิ์คุณมะนะครับ จัดไปอย่าให้เสียแล้วก็ไปต่อกันที่ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเริ่มคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับซึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือสายดีครับจัดไปอย่าให้เสียครับ โรเบิร์ตซ้อมมงคลการช่างนะครับวันนี้เจอกับเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายหมูปิ้งอร่อยจุงเบยโดยมีเสี่ยเก่งวัดวิมุตต์และก็เสี่ยเปียหมูปิ้งอร่อยจุงเบยดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่วันนี้หวังมาเก็บชัยชนะกับค่ายให้ได้นะครับในมวยรอบปูนเสือสายดีเป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเฟสเอลวันหรือชื่อเก่าคือเจ้าเกษมน้อยสอเกษมศึกนะครับวันนี้เจอทางด้านสู้ศึกสอพันนุชหรือชื่อเก่าคือเจ้าคมแก้วสิทธิ์ป้อมปืนชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเฟสเอลวันครับ ลูกศิษย์ของบางลีครับร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอนะครับการทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณวันนี้ฝีมือดีฝีมือจัดจ้านนอกได้ในดีวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่สองในรายการออกไปที่ทางด้านเฟสเอราวัณนะครับส่วนคู่ที่สามในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงศ์หรือชื่อเก่าคือเจ้าวันมีโชค ศักดิ์บุรีรัมย์วันนี้เจอกับมวยเก่าเก๋าเกมอย่างสถานฟ้า เสริมพรวิวัฒน์หรือชื่อเก่าคือสถานฟ้าอีมิเนนแอร์สถานฟ้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านวันมีโชค ศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ค่ายมวยเจ๊หน่อยนะครับก็มีเจ๊หน่อยแล้วก็อาจารย์ฉลองศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เป็นคนล่อเป้าเองเป็นคนลงนวมเองแล้วก็เทรนเองวันนี้อาศัยความใหญ่ความสดบทเก๋าครับคู่ที่สามในรายการออกไปที่ทางด้านวันมีโชคศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้แล้วก็ไปพบกันที่คู่เอกในรายการซึ่งเป็นคู่ที่สี่ในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน รณชัยต่อรามอินทราหรือรณชัยสันติอุบลนะครับวันนี้เจอทางด้านซ้ายซ้ายยาวซ้ายยาวครับนั่นก็คือชายล่า สารวัตรเป๋มหาไถ่หรือชายล่าพอหลักบุญนะครับ ชื่อเก่าก็เป็นชายล่าศิษย์สารวัตรเป๋มหาไถ่ตอนนี้ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมของเสี่ยแขกนะครับส่วนรณชัยต่อรามอินทรานี่ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่รามอินทรานะครับอยู่ที่ค่ายมวยแปะมินบุรีครับหรือเพชรศิริยิมเก่านะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านชายล่าพอหลักบุญนะครับวันนี้ซ้ายยาวซ้ายยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักอาวุธแรงต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นี่ผมมองว่ารณชัยนี่เสียเปรียบความหนักแน่นความแข็งแกร่งความแข็งแรงครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านชายล่าพอหลักบุญห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับ แล้วมาต่อกันที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่นะครับที่เวทีมวยอตกจังหวัดนนทบุรีนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเสกสรรทุ่งปนันยางทองนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดีคมพยัคฆ์ศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเสกสรรทุ่งปนันยางทองนะครับมวยฝีมือดีแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีเก่าเก๋าเกมวันนี้ยืนระยะมั่นคงกว่าแน่นอนครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรเสกสรรทุ่งปนันยางทองนะครับแล้วคู่ที่สองในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือธรณีลูกวิทยานะครับมวยฝีมือดีเข่าในดีฝีมือจัดจ้านเจอทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเหนือธรณีลูกวิทยาครับฝีมือดีฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่สองในรายการออกไปที่ทางด้านเหนือธรณีลูกวิทยาส่วนคู่ที่สามในรายการครับเปิดโอกาสให้แก้มือครั้งหนึ่งครับเจอกันใหม่ครับ ก้องเกียรติทอพานสี่เก้าครับเคยพลิกเอาชนะมังกรทอง ศิษย์นายกทวีปตะพงมาที่ลุมพินีครับวันนี้เจอกันใหม่ครับต่อน้ำหนักให้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผมมองว่าวันนี้ ลำบากครับทางด้าน ก้องเกียรตินี่ลำบากครับดีกีก็แชมป์มวย รอบปูนเสือนะครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงหรือมังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มวยคู่นี้นะครับผมออกที่ทางด้าน เจ้ามังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์หรือศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับฝีมือดีเข่าในดีแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้สางแค้นสำเร็จแน่นอนครับแล้วก็ไปต่อกันคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตมวยอาวุธหนักอาวุธแรงครับวันนี้เจอทางด้านเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์มวยสไตล์เดียวกันแข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดบูดูดันแต่หัวใจครับวันนี้ เกินร้อยด้วยกันทั้งคู่ครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ เด็กสร้างของเสี่ยชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอห้าพยัคฆ์นะครับที่คลองแปดลำลูกกาหลังวัดธัญผลนี่เองนะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ครับ